สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆขยายพันธุ์ผักแพวด้วยวิธีการชำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมขวดน้ำเปล่านะคะ ตัดขวดแบบที่จิ๊บตัดเลยค่ะ ให้ส่วนปากขวดสั้นกว่าส่วนตัวขวดนะคะ เสร็จแล้วเอาใส่น้ำไว้ค่ะ ผักแพวค่ะ จิ๊บซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะ ราคา 15 บาท จิ๊บก็จะเอามาขยายพันธุ์ให้ปลูกได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าผักแพวมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ทั้งป้องกันและต่อต้านมะเร็งนะคะบำรุงระบบประสาท ป้องกันโรคหัวใจแล้วดีกับกระเพาะด้วยนะคะ รักษาโรคกระเพาะด้วยค่ะ จิ๊บก็จะใช้กรรไกรตัดผักแพวเนี่ยเขาจะเป็นป้องนะคะ ใช้มือเด็ดก็เด็ดง่ายค่ะ แล้วก็รีใบออกนะคะ ตัดใบออกให้เหลือแต่ยอดนะคะ ต่อไปนะคะ จิ๊บก็จะใช้ฟองน้ำเอามาห่อก้านผักแพวนะคะ แล้วก็ยัดใส่ลงไปในปากขวดแบบในคลิปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีฟองน้ำก็ใช้ทิชชู่ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ ผักแพวนี่เขาจะชอบน้ำมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะคะ รากก็ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ และนี่ผ่านไป 5 วันค่ะ รากก็ยาวขึ้นเยอะเลยนะคะ เราก็สามารถเอาไปปลูกลงดินได้เลยนะคะ ปลูกไว้ติดบ้านมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ